เราจะเปิดรายการด้วยเรื่อง อิหร่าน
อิหร่าน เรื่องของระเบิดที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
ที่เราจับตัวได้ในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2 คน และขอตัวจากทางการมาเลอีก1เป็น 3 คน
ค่ะ
ออกหมายจับแต่ยังไม่ได้ตัวอีก 2 คน
2 คน
รวมทั้งสิ้นเป็น 5 คน
5 คนแล้วสำหรับการออกหมายจับนะคะ
นะฮะ และทุกคนเนี่ยถือพาสปอร์ต แสดงสัญชาติอิหร่านทั้งสิ้น
อิหร่าน ใช่แล้ว
มันมีคำถามนะฮะ คงไม่ต้องปูพื้นกันมากกระมัง
อืม
ข่าวมันก็เคลื่อนไปทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ไฮไลท์ของสถานการณ์ก็มาถึงจุดที่ และทางการของประเทศไทยกำลังถอดรหัส ข้อความบนสติ๊กเกอร์ที่ถูกติดในบางจุดของกรุงเทพ
ซีเจล
คำนั้นก็คือ SEJEL S E J E A L
ค่ะ
SEJEL นะครับรัฐบาลไทยมีความมั่นใจว่ามันเป็นรหัสบอกทาง
อืม
มีคนไปติดไว้เพื่อบอกทางกับทีมที่จะลงมือปฏิบัติการลอบสังหารนักการทูตอิสราเอลหรือรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลที่
ผู้นำ เดินทางเยือนไทย
ตามกำหนดการจะ มีคิวที่แวะประเทศไทยวันที่
15 กุมภาพันธ์
15ประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่บางซุ้มเสียงก็ไม่เชื่อ หลังจากนั้นข่าวก็กระเซ็นกระสายฟุ้งกระจายกันออกมาเยอะ ซีเจลเนี่ยบางคนบอกว่ามันเป็นภาษาฮิบรูก็คือภาษาอิสราเอลนะ
อืม ค่ะ
ภาษาฮิบรูแปลว่า พุ่งให้ไกลไปให้ถึง
อืม
บางคนบอกมันเป็นภาษาฟาร์ซี
อืม
ก็คือภาษาอิหร่านแปลว่าต้องยิงจรวดถล่มศัตรูให้ได้
อิหร่าน ค่ะ
นะฮะ บางคนก็บอกว่ามันไปพ้องกับคำบางคำในคัมภีร์อัลกุรอาน
ค่ะ
ในอัลกุรอานนั้นจะมีคำอยู่คำหนึ่งนั่นก็คือ ซิดเยล
ซิเจล
เยลเนี่ยมันมีตำนานนะ
อืม
คำนี้มันมีตำนานเรื่อง การสู้รบของ ศาสดาของทางมุสลิมเขานะฮะ เราข้ามไปบ้างก็ได้
อืม
ไอ้ซิดเยลเนี่ยกองทัพอิหร่าน ได้นำมาใช้ในการตั้งชื่อขีปนาวุธพิสัยกลางพื้นสู่พื้นของตัวเอง
ใช่แล้ว ใช่ เป็นชื่อขีปนาวุธ
นั่นก็คือชื่ออะไรอ่านออกเสียงให้ดีซิเจลมั้ง
ซิเจล
ซิจิวมั้ง
ซิเจล
S E J I L
J S
หรือ S E J 2 ตัวและ
S I
I L
ค่ะ
ออกเสียงเป็นซิเจลนะฮะ
ซิเจล
ส่วนซิกเกอร์ที่เจอในกรุงเทพมันสะกด S E J E A L
ซีเจล
นะฮะประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ คล้ายๆกัน
ส่วนคำในอัลกุรอานนั้นก็คือซิดเยลซิดยิว
ค่ะ จิล
จิวนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ว่าเถอะมันจะเป็นภาษา ฟาร์ซี ก็คือเปอร์เซียก็คืออิหร่านหรือจะเป็นภาษาอาหรับหรือจะเป็นภาษายิวภาษาฮิบรู มันจะมีรากของภาษาเนี่ยมาจากรากเดียวกัน
ค่ะ
ศัพท์หลายๆศัพท์นี่ใกล้เคียงกันมากนะ
จะดูคำเขียนจะคล้ายๆกันความหมายก็จะใกล้เคียงกันด้วยนะคะ
ฮะ ขณะนี้เนี่ยทิศทางข่าวไปโฟกัสที่การถอดรหัสคำว่า CJL บนสติ๊กเกอร์
ใช่แล้ว ใช่ที่เราพบเจอในหลายจุดในกรุงเทพมหานคร
นะ
เพื่อที่จะต่อจิ๊กซอว์ออกไปว่าจะไปโยงกับอะไรยังไงเป็นกระบวนการไหนอย่างไรด้วยนะคะ
แต่ว่ามุมคิดมุมมองที่ค่อนข้างจะ360องศาแล้วน่าสนใจที่สุดนะก็เห็นจะเป็นผู้นำชีอะห์ในเขตประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะ กลับเรียนทางนี้ครับ ทางโลกมุสลิมก็จะมีซุนนีชีอะห์ใช่ไหมหลักๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นกลุ่ม
ชีอะห์เนี่ยผู้นำชีอะห์จริงๆก็คืออิหร่าน นะฮะชัดเจนนะ
ค่ะ
เวลาพูดถึงอิหร่านทุกคนนึกถึงชีอะห์นึกถึงฮิสบุลลอฮ์
ฮิซบุลเลาะห์ค่ะ
นะฮะประมาณนั้นนะฮะขณะนี้ การข่าวค่อนข้างเชื่อว่าตัด ฮิสบุลลอฮ์ออกไปได้เลย อิหร่านกลุ่มที่เตรียมก่อการในกรุงเทพจับได้วันวาเลนไทน์ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับฮิสบุลลอฮ์
ฮิซบุลเลาะห์โดยรูปแบบพฤติกรรมเนี่ยไม่น่าจะใช่กลุ่มนี้นะคะ
เหลือโจทย์เดียว
เหลือโจทย์เดียวละแคบเข้ามา
เป็นมือของทางการอิหร่านไล่เก็บศัตรูนักการทูตของอิสราเอลตามประเทศต่างๆหรือมีคนสวมรอยเนี่ยสร้างเรื่องกระทำการและโยนใส่อิหร่าน
โยนความผิดให้กับอิหร่าน
คนที่ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งซึ่งน่าสนใจเขาบอกว่า อิหร่านที่ถูกจับได้และกำลังตามจับอยู่นั้นและกำลังขอตัวจากทางการ มาเลเซียนั้นนะครับ
มาเลเซียค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนในขบวนการที่เรียกว่ามูญาฮิดีน
มุญาฮิดินอิหร่าน
อิหร่าน
ใช่นะคะ หรือเรียกย่อๆว่า MKO นะคะ
มูญาฮิดีนอิหร่านนี่เป็นขบวนการที่ต่อต้านรัฐอิสลามอิหร่าน
ใช่ค่ะ
<laughs> ครั้งหนึ่งเคยได้รับการสนับสนุนจากซัดดัมฮุเซนซัดดัมฮุเซนนี่เป็นซุนนีนะ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวชัดเจนก่อนนะ
จะเห็นภาพให้ชัดขึ้นนะคะ
ฮะ ก็ไม่ทราบสิครับเราจะไปกันที่ผู้นำชีอะห์ในเขตประเทศไทย
ค่ะ
ประธานสถาบันอัลมาดีนะครับคุณซัยยิดสุไลมาน ฮูซัยนี
ค่ะ
คุณซัยยิดสุไลมานฮูซัยนีนี่อดีตยังเป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่านด้วยนะฮะ ก็ชัดเจนนะฮะชื่อสถาบันที่คุณซัยยิดเป็นประธานอยู่แล้วก็อดีตเป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่านไปกันที่คุณซัยยิดซึ่งให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งน่าสนใจทีเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณซัยยิดฮะ
ครับคุณอมรรัตน์คุณนายครับ
ถ้าผมเรียกย่อๆให้ถูกต้องตามหลักภาษาถ้าเรียกย่อๆถ้าไม่เรียกชื่อยาวๆจะเรียกย่ออย่างไรดีคุณซัยยิดฮะ
เรียกสยิดคำเดียวครับ
คุณไซยิดคำเดียวนะคะ
อ๋อซัยยิดพอนะ ครับ
ผมครับ
คุณซัยยิดฮะขณะนี้ที่ทางข่าวไปโฟกัสที่
ค่ะ
คำว่าซีเจลบนสติ๊กเกอร์ที่เขาเจอกันนะฮะและในบัดดลเนี่ยนะฮะผู้รู้ทั้งหลายก็ให้ข่าวกันเยอะมากบอกว่ามันเป็นภาษาฮิบรู บ้างก็บอกว่าเป็นภาษาฟาร์ซี บ้างก็บอกว่าเป็นคำที่หยิบมาจากคัมภีร์อัลกุรอานตกลงเนี่ยไอ้ศัพท์นี้คำนี้มันมีที่มาอย่างไรและความหมายคืออะไรครับเริ่มจากตรงนี้สักนิดครับ
ผมครับก่อนอื่นคำอ่านที่ถูกต้องอ่านในภาษาอาหรับอ่านว่าซิดยีนครับ
ซิดยิงเหรอคะ
ครับซิดยีนซิดยีน
ซิดยีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งสามภาษาให้ความหมายเดียวกันความหมายคล้ายๆกันครับ
อ๋อทั้งสามแสดงว่าคำว่าซิดยีนเนี่ยในฮิบรู
ค่ะ
ยีนเป็นชื่อของขุมนรกขุมหนึ่งครับชื่อขุมนรก
ก็มี ชื่อขุมนรกเหรอฮะ
ยีนค่ะ
ครับผมเป็นชื่อขุมนรกที่
ออกจริงๆก็คือต้องออกเสียงว่าซิดยีนนะฮะ
ค่ะ
มีเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่
อืม
สำคัญสำหรับคนมุสลิมก็คือว่า ในปีที่ท่านศาสดาถือกำเนิดนะครับได้มีกองทัพช้าง
อืม
ของเอธิโอเปียนะครับยกทัพ
อืม ค่ะ
อืม
มาเพื่อที่จะทำลายวิหารกาบะ
อื
อ๋อ
นะครับ
ม
ครับ
เพื่อแย่งเพราะว่าวิหารกาบะเป็นศูนย์รวมของชาวอาหรับ
อ๋อ
ใน
ค่ะ
ที
ยุคนั้น่
นครมักกะนะฮะอืม
ที่นครมักกะทีนี้กองทัพยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก
อืม
อืม
ประชาชนชาวมักกะไม่สามารถที่จะต่อกรกับกองทัพได้
ค่ะ
อืม
อย่าเชื่อว่าวิหารอันนี้เป็นของพระเจ้า
อืม
จะต้องปล่อยให้พระเจ้าเป็นผู้ปกป้องวิหารของท่านเอง
อืม
อืม
เมื่อกองทัพช้างเข้าใกล้เมืองมักกะเนี่ย
อืม
ก็ได้มีฝูงนกนะครับฝูงนก
ครับ
นะครับได้เอาหินไฟนะครับเอาหินไฟลงมาแล้วก็โปรยลงใส่
ครับ ครับ
กองทัพช้าง
อืม
กองทัพช้างก็ได้ถูกทำลายพินาศลง
ครับ
ที่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ
อืม
ครับ
บทที่105นะครับชื่อว่า
อืม
อืม
บทกองทัพช้างเนี่ย
อืม
ก็ได้บอกว่ากองทัพนกนั้นได้เอาหินไฟจากนรกซิดยีนมา
อืม
อ๋อ
อ๋อเลยชื่อขุมนรก
หินไฟจากนรกซิด
ได้เอาหินไฟจากนรกซิ
ซิด
ยีน
ดยีนมา
ยีน
นะฮะอืม
โปรยใส่กองทัพช้างแล้วก็
อืม
อืม
ทำให้กองทัพของเอธิโอเปียก็ พบกับความพินาศครับ
อ๋อเอ๊ะ
ทีนี้นี่คือเรื่องในทางประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับผมจะโยงนิดนึงว่า
ครับครับ
ความขัดแย้งระหว่างโลกอิสลามกับ อิสราเอลนี่มันมีมายาวนาน
ค่ะ
ครับ
หลังการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านนะครับก็เท่ากับว่าเป็นประเทศอิสลามอย่างเป็นทางการอย่างสมบูรณ์ประเทศแรกที่เกิดขึ้นในโลก
อืม
อืมค่ะ
และมีศักยภาพเพียงพอในการที่จะต่อกรกับรัฐ
อืม
อิสราเอลนะครับซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่ปล้นชาติชาวปาเลสไตน์เข้าไปยึดครองนะครับ
อืม
อืมค่ะ
อิหร่านได้พัฒนาขีปนาวุธอันหนึ่งชื่อว่า
ครับ
ซิดยีนนะครับชื่อว่าซิดยีน
อ๋อซิดยีนมันก็คือหยิบยืม
อ๋อค่ะ ชื่อขีปนาวุธ
ชื่อขุมนรกที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานมาตั้งเป็นชื่อ
ครับ ทีนี้
ขีปนาวุธ
ขีปนาวุธตัวเอง
ชื่อขีปนาวุธที่อิหร่านพัฒนาได้เนี่ย
อืม
ชื่อว่าซิดยีนนะครับและ
อ๋อ
อืม
ก็วันที่ทดลองขีปนาวุธอันนี้ก็ประกาศและเป็นที่ยอมรับทั่วโลกว่าพิสัยเนี่ยถึงอิสราเอลทุกจุดนะครับ
โอเคครับ
โอ
ถึงอิสรา
ครับ
้
เอล
ครับ
ค่ะ
ทุกจุด
ครับครับ
นะครับในวันประกาศอย่างชัดก็เหมือนว่าสร้างขีปนาวุธชื่อนี้เนี่ยเอาไว้ต้อนรับอิสราเอล
โอเค ครับ ครับ
นะครับก็บอกไว้
อ๋อค่ะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดอิสราเอลคิดจะลุกรานอิหร่านเนี่ย
อือฮึ
เขาก็จะโดนซิดยีนเหมือนกับกองทัพช้างเคยโดนมาก่อน
หมอเหมือน
อืม
คำว่า
กองทัพช้างของเอธิโอเปียโดนมาก่อนในสมัยนบีมูฮัมหมัด
ช้างที่โดนมาก่อน แล้วด้วยอำนาจของพระเจ้าเนี่ยดังนั้นอิสราเอลในสายตาของชาวโลกจะยิ่งใหญ่สักขนาดไหนเนี่ยก็จะต้องเจอกับขีปนาวุธซิดยีนอันนี้คือเรื่องที่สองนะครับ
อืม อืม โอเค
อ๋อ
โอเค
หมายความว่า
ค่ะ
รู้ทั้งโลกว่าขีปนาวุธอันนี้เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาเพื่อ ไว้รับการลุกรานของอิสราเอลนี่คือ
อิสราเอลโดยเฉพาะ
โอเคเข้าใจฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมย้อนนิดนึงนะฮะ
ครับ
สรุปแล้วก็คือซีเจลที่คนไทยอ่านออกเสียงหรือจริงๆต้องออกเสียงว่าซิดยีนที่ปรากฏอยู่บนสติ๊กเกอร์เนี่ย
ครับ
มันปรากฏอยู่ใน อัลกุรอานจริงแล้วก็ถูกนำไปใช้ตั้งเป็นชื่อของขีปนาวุธอิหร่านจริง
ชื่อ
ครับ
ๆในภาษาฮีบรูเนี่ยหรือภาษาอิสราเอลเนี่ยมันก็มีคำคำนี้อยู่หรือไม่ครับ
ครับก็มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
และภาษาฮีบรูเนี่ยคำคำนี้มันแปลว่าอะไรฮะ
ให้ความหมายเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
เหมือนกันเลยฮะ
คริสต์ ยิวอิสลามเนี่ย จะเชื่อในสิ่งที่คล้ายกัน 90% ครับมีเพียงแต่ว่าการ
อืม
pronounce เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
อืม
เช่นชาวมุสลิมจะเรียกศาสดาท่านหนึ่งว่าอิบราฮิม
อือฮึ
นะครับชาวคริสต์ชาวยิวก็จะเรียกว่าอับราฮัม
อับราฮัมอ๋อ
อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
มันแตกต่างกันแค่การออกเสียงบ้างเล็กน้อยเพราะจริงๆแล้วภาษาฮิบรูภาษาอาหรับภาษาเปอร์เซียเนี่ยมันมาจากภาษาเดียวกันนะครับ
รากเดียวกัน
เอ๊ะแล้วทางภาษาฮิบรูหรือประวัติศาสตร์ของฮิบรูเนี่ย ที่บอกว่ามันมีคำว่าซิดยีนเหมือนกันเนี่ยตำนานก็เป็นตำนานแบบเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ชื่อขุมนรกนี่จะเหมือนกันเพราะว่าความศรัทธาของ
อ๋อชื่อกลุ่มนรกเหมือนกัน
ทางศาสนายิวคริสต์มุสลิมเนี่ยศรัทธา
อ๋อครับครับ
เหมือนกันชื่อ
ความ
ครับ
ศาสดาก็ชื่อเดียวกัน
เชื่อ
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ชื่อเหมือนกันชื่อนรกต่างๆที่ถูกอธิบาย
อ๋อครับ อ๋อครับ
แต่สะกดไม่เหมือนกัน
ไว้ก็ ชื่อที่คล้ายคลึงกันครับ
ให้คือกัน
แต่สะกดไม่เหมือนกันเท่านั้นใช่ไหมคะตัวที่จะมาเขียนสะกด
ไม่เหมือนกันแต่ละภาษาก็อาจจะเขียนไป
โอเค
เขียนต่างกันแต่ความหมายรากที่มาเดียวกัน
แตกต่างกันได้
ครับ
เลย
ครับอย่างเช่นสุไลมานเนี่ยเรียกว่าโซโลมอนในภาษาคริสเตียน
อ๋อ อ๋อ อ๋อโซโลมอนสุไลมาน
อ๋อแล้วแต่จะสะกด
สุ
นะฮะ
อืม
ไลมานอย่างนั้นนะครับครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นอิสราเอลหรือจะเป็นอาหรับเนี่ยต้นกำเนิดเผลอๆจะเป็นต้นกำเนิดเดียวกันสักกะมังฮะ
เดียวกันทั้งหมดเลยครับทั้งสามศาสนาครับต้นกำเนิดเดียวกัน
อ๋อมาจากต้นเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อฮะทีนี้ภาษาฟาร์ซีอ่ะ ภาษาฟาร์ซีนี่มันเป็นเปอร์เซียหรือเปล่าฮะ
เปอร์เซียครับแต่ว่าตัวเขียนเป็นภาษาอาหรับ
อ๋อภาษ
อ๋อภาษาเปอร์เซียแต่ตัวเขียนเป็นภาษาอาหรับ
ครับผมครับผม
ในภาษาฟาร์ซีเนี่ยหรือภาษาเปอร์เซียก็มีคำว่าซิดยีนเหมือนกัน
จีนก็ให้ความหมายเหมือนกับที่ผมให้ความหมายไปแล้วครับ
เหมือนกันเลยนะฮะ
ที่มาก็เดียวกัน
เหมือนกันเลยครับ
อ๋อเปอร์เซียอาหรับหรือฮิบรูนี่ก็ต้นรากเดียวกันทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ครับผมครับครับครับ
อ๋อฮะฮะทีนี้เอาล่ะ
ก็
ทีนี้ข้อความที่เจอบนสติกเกอร์เนี่ยมันสะกดแตกต่างกันไปผมก็จะว่าซิดยีนที่สะกดจริงๆมันต้อง SI แล้วก็ J แล้วก็ IL ถูกไหมฮะแต่ว่าที่เราเจอบนสติกเกอร์มันใช้
ครับ
SE
คือเมื่อผันจากภาษาอาหรับนี่แต่ละประเทศจะเขียนไม่เหมือนกันครับ
อ๋
อ๋อตัวเขียนจะไม่เหมือน
ขึ้นอยู่กับการสะกดของภาษาอังกฤษของแต่ละประเทศครับ
อโอเค อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าจริงๆมันก็คือคำคำนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
อ๋อครับครับทีนี้คำถามต่อไปก็คือ ไปเจอข้อความเสมือนเป็นการบอกทางหรือเป็นทิ้งเครื่องหมายไว้เป็นการบอกทางให้ทีมปฏิบัติการลงมือลอบสังหารใครอะไรอย่างไรเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
คุณสยิดเชื่อไหมครับว่าที่ปรากฏเนี่ยก็คือเป็นการบอกพิกัดให้กับกลุ่มที่จะลงมือกระทำการอะไรบางอย่าง
ผม ถือว่าเป็น อันนี้ผมถือว่าเป็นบาหินะครับที่ตลกขบขันเป็นอย่างมากครับคุณนาย
บาฮีเหรอ
ครับผมคุณลองคิดดูนะครับว่าผู้ก่อการร้ายที่จะเข้ามาก่อการงานยิ่งใหญ่และระดับนี้ไม่รู้เส้นทางจนก็ต้องใช้สติ๊กเกอร์ในการบอกทางเนี่ยดู
อืม
อืม
แล้วมันเหมือนกับเป็นการฝึกลูกเสือหรือว่าเนตรนารีนะครับมันซึ่งเป็น
<laughs>
nonsense เป็นอย่างมากเลย
ค่ะ อืม
ผู้ก่อการร้ายเท่าที่เรารู้คือจะมาก่อการอะไรก็ต้องมีความช่ำชองในเส้นทางอยู่ๆผู้ก่อการร้ายมาจากต่างประเทศและต้องคอยดูสติ๊กเกอร์หรือว่าดูโบที่ผูกตามเสาแล้วจะเข้าไปสังหารบุคคลระดับรัฐมนตรีกลาโหมผมคิดว่าคนไทยก็คงจะฟังแล้วน่าหัวเราะนะครับ
อืม อืมโอเค
อืม
ลูกเสือเนตร
โอเค
ค่ะ
นารีจะเป็นผู้ก่อการร้าย
คำถาม
ระดับโลกครับผม
ก็คือถ้ามันเป็นปาหี
แต่ว่า ครับผม
ค่ะ
คำถามคือถ้ามันเป็นปาหีใครจัดการแสดง
คืออย่างนี้ในเมื่อเป็นที่รู้ว่าซิดยีนเนี่ยถูกทดลองยิงในอิหร่านและประกาศจะเล่นงานอิสราเอลดัง
ชุดนี้
อืม
นั้นไอขีปนาวุธซิดยีนจึงเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของอิหร่านในการที่จะต่อสู้กับอิสราเอล
อืม
นั้น
อืม
อืม
การเอาสติ๊กเกอร์นี่มาติดในประเทศไทยในถนนสุขุมวิทนะครับ
ค่ะ
อืม
มีกล้องวงจรปิดมากมายที่จับอยู่ถึงที่ไม่มีผู้ก่อการร้ายปัญญาอ่อนคนไหนล่ะครับที่จะเดินติดสติ๊กเกอร์กันเป็นเสาๆจากถนนสุขุมวิทเข้าสู่เพลินจิต แล้วก็ผมได้ทราบข่าวว่าบางคนผู้ก่อการร้ายถูกจับได้นี่หันยิ้มให้กับกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
อืม อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอคะมีภาพเหรอคะ
ทีนี้เป้าหมายคือต้องการให้รัฐไทยเข้าใจว่านี่แหละอิหร่านมาประกาศศักดาแล้ว คือ
อืม
อืม
สร้างอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะป้ายสีให้รัฐบาลไทยมีความเข้าใจว่าอิหร่านมันมีผู้ก่อการร้ายที่ไหนครับที่ก่อการร้ายแล้วก็ทิ้งยี่ห้อของตัวเองว่าเนี่ยฉันมาจากประเทศนี้นะฉันไปแล้ว
อืม
นั้นเป้าหมายคือต้องการที่จะทำลายสัมพันธ์ไทยอิหร่านที่มีมาอย่างช้านานเกือบ400 กว่าปีนี่คือเป้าหมายอันหนึ่งเพื่อที่จะโดดเดี่ยวอิหร่านจากโลกนะครับซึ่ง
อ๋อโดดเดี่ยวอิหร่าน
อืม
ครับไม่ได้ทำในประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ในอินเดียในจอร์เจียในและอีกหลายๆ
กำลังจะบอกว่าเหตุเกิดในอินเดียจอร์เจียและรวมถึงจับได้ในประเทศไทยเนี่ย
ประเทศ ครับผม
มันถูกเกิดจัดการแสดงโดยกลุ่มเดียวกันทั้งหมด
ครับผมเพราะว่า
มีเป้าหมายเดียวกันทั้งหมด
อิสราเอลกับอเมริกาต้องการที่จะหาความชอบธรรมในการลุกรานอิหร่านทีนี้ทำยังไงให้
อืม
มติของประชาคมโลกนี้เห็นด้วยอย่างน้อยคือเอาเห็นด้วยก่อน
ค่ะ
อืม
หรือหลังจากนั้นหรือสนับสนุนหรือถูกดึงเข้าร่วมนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็จำเป็นที่จะต้องเห็นว่าอิหร่านเป็นชาติก่อการร้าย
ค่ะ
ก็เลยเอาสัญลักษณ์ที่เป็นที่รู้กันว่าชื่อขีปนาวุธของอิหร่าน
อืม อ๋
แล้ว
ค่ะ
ก็เกี่ยวข้องกับการ
อครับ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 
ค่ะ
ที่คิดที่จะก่อกรกับอิสราเอลเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ
รัฐไทยนี่เข้าใจผิดว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ระเบิดในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะโยนความผิดให้กับอิหร่านอย่างชัดเจนไม่
ครับผมครับผมครับจริงๆมีการ ผมมีข้อมูลอีกมากครับว่ามีการเตรียมการ
อืม อืม
แค่
อืม
ไม่กี่นาทีที่มือระเบิดล้มลงขาขาดเนี่ย
ค่ะ
อืม
สื่อเริ่มฟันธงได้รวดเร็วเป็นอย่างมากว่าเป็นชาวอิหร่าน
อืม
ทั้งที่ตำรวจยังเข้าไปไม่ถึงมีนี่นะ
อืม
ในทีวีกำลังโชว์อยู่เนี่ยมีเงินอิหร่านปลิวว่อนอยู่ในนั้นเลยทันทีเลย
อืม
อ๋อ
ซึ่ง
อืม
ตรงเนี้ยถ้าหากมีสตินิดนึงจะรู้ว่าเป็นการ
ครับ
จัดฉากครับ
จัดฉากขึ้นเหรอคะ
ครับมีเงินอิหร่านเอาไปโปรยไว้บนฟุตบาทถ้าเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นชาวอิหร่านมันมีใครที่จะพกอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของอิหร่านทิ้งเอาไว้บนถนนทิ้งเอาไว้บนกำแพง
อืม ทิ้งหลักฐานอืม
ซึ่งมันดูยังไงมันก็คือการจัดฉากครับ
อ๋อ ก็คือทิ้งร่องรอยไว้มากเกินไปผิด
อืม
ทิ้งไว้มากจนเกินไปเพื่อให้รู้ให้มั่นใจเลยให้
ปกติของกลุ่มที่จะปฏิบัติการลับ
อืม
มั่นใจเป็นอิหร่าน 100%
เอเดี๋ยวถ้าฉะนั้นเชื่อว่า
ค่ะ
คุณสยิตนี่กำลังจะบอกว่าสหรัฐอิสราเอลเนี่ยน่าจะอยู่เบื้องหลัง
ครับผมครับ
เพื่อป้ายสีเพื่อโดดเดี่ยวอิหร่าน
ครับผม
อืม
เพื่อสร้างเงื่อนไขในการที่จะยกกองทัพเข้ายึดประเทศอิหร่านเหมือนกรณีซัดดัม
เข้ารุกรานครับ เหมือนกับกรณีซัดดัมครับ
ค่ะ
คำถามต่อไปก็คือและอิหร่านกลุ่มนั้นที่จับได้คือขาขาดคนหนึ่งล็อกตัวที่สนามบินได้คนกำลังขอตัวจากมาเลอีกหนึ่งคน
ครับผม ครับผม
ส่วนไลล่าไปถึงไหนนี่เราพักไว้ก่อน3คนนี้เนี่ยดูและถือพาสปอร์ตอิหร่านทั้งสิ้นเนี่ยนะ
ตอนนี้ผมได้รับการข้อมูลว่า
ค่ะ
จนถึงวันนี้ยังไม่ถูกพิสูจน์ทางสัญชาติอย่างเป็นทางการ ทางสถานเอกอัครทูตอิหร่านติดต่อกับเจ้าหน้าที่ไทยเพื่อขอดูพาสปอร์ตเพื่อจะทำการพิสูจน์ว่า เป็นคนอิหร่านจริงหรือไม่ยังไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
อืม
เป็นไปได้อย่างไรที่ทางการไทยจะไม่ให้ความร่วมมือสถานทูตอิหร่านในการพิสูจน์ทราบสัญชาติ
อิสราเอลไม่ยอมครับอิสราเอลไม่ยอม
อิสราเอลไม่ยอมก็ไม่ยอมแต่ว่านี่มันทางการไทยเนี่ยฮะ
ไม่ มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ทางการไทยหรือเปล่าคะเรื่องนี้
ก็ผมจะใช้คำพูดจะไม่เหมาะสมว่าตอนนี้เราตกอยู่ในภาวะของการถูกครอบงำของอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาครับ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ครับผมครับผมยืนยันได้ครับผม
อ๋อแสดง มีมือที่มองไม่เห็นไปบล็อกเอาไว้ไม่ให้ทางการไทยให้ความร่วมมือกับสถานทูตอิหร่านในการพิสูจน์สัญชาติ
ยกเอาไว้ครับยกเอาไว้ครับ ผมครับผมครับผม
อืม
ไอ้ตัวเขาถือ
เพราะว่าสถานทูตพยายามติดต่อไปหลายครั้งก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรครับ
อ๋อกำลังจะคือพยายามจะขอตรวจสอบพาสปอร์ตของคนที่เราจับได้เขาไม่ให้เหรอ
แล้วตรวจสอบพาสปอร์ตไม่ส่งพาสปอร์ตมาส่งแต่ photocopy พาสปอร์ตมาให้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับแค่
photocopy คือ สำเนา
ซีล็อกก๊อปปี้มา
หนึ่งคน สำเนาครับสำเนาซึ่งเป็นกระดาษมันตรวจสอบจริงเท็จไม่ได้ครับ
อ๋อต้องดูจากเล่มจริง
อ๋อคือจะตรวจจากเล่มเพื่อจะดูว่าทำปลอมขึ้นมาปลอมเลียนแบบหรือเป็นเล่มจริงที่ออกจริง
ครับผมแต่ว่า ได้รับแค่สำเนาครับ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
จนถึงวันนี้นะครับจนถึงวันนี้
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะ แล้วชาวอาหรับผมงั้นผมเรียกว่าชาวอาหรับ คนอาหรับกลุ่มนั้น2คนหรือกำลังจะเพิ่มเป็น3คนที่เราล็อกตัวได้กำลังขอตัวจากมาเลเนี่ย
ครับครับ ครับผมครับผม
ตกลงเป็นคนมาจากกลุ่มไหนอย่างไรครับ
เป็นสมาชิกของกลุ่ม MKO ครับ
อ๋อ MKO
MKO
ครับผม
MKO ก็คือขบวนการมูจา
สร้างรัฐบาล
มุญาฮิดีน
ฮิดีน
อิหร่านครับที่ก่อการร้ายในอิหร่าน
อิหร่าน
นักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของอิหร่าน
ค่ะ
ทั้ง5 คนที่ถูกลอบสังหารในกรุงเตหะรานก็ถูกลอบสังหารจากคนกลุ่มนี้ครับ
อืม
เขาเรียกกลุ่มนี้เรียกว่าขบวนการมุญาฮิดีนอิหร่าน
ครับมุญาฮิดีนคันคือ
เป็นฝ่าย ต่อต้านรัฐอิสลาม
ต่อต้านอิหร่าน
ต่อต้านรัฐอิสลามอิหร่านครับ
อิหร่าน
ค่ะ
แล้วก็อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์ของอิหร่าน
อิหร่านครับผม
ในโครงการนิวเคลียร์
ครับผมคือตอนนี้ศูนย์ฝึก MKO นะครับอยู่ในอิสราเอลครับ
อุ้ย
อ๋อ
เอ๊ะปกตินี่เดี๋ยวมุญาฮิดีนเนี่ยเป็นชีอะหรือเป็นซุนนีฮะ
เป็นในภาพนอกคือเป็นชีอะห์ครับเป็นชีอะห์แต่เป็นชีอะห์ที่ต่อต้านรัฐครับ
อืม
เป็นชีอะที่ต่อต้
อ๋อที่อาจต่อต้านรัฐ
ผม
านรัฐ
อิสลาม
ชีอะห์ที่ไม่เป็นชีอะห์ที่
อิหร่าน
นิยมมาร์กซิสครับ
อ๋อเป็นชีอะที่นิยมมาร์กซิส
อืม
ครับผมซึ่งในข้อมูลเป็นที่รับกันครับ
เอ๊ะแล้วทีนี้ชีอะที่นิยมมาร์กซิสกลุ่ม MKO มุญาฮิดีนอิหร่านไปจับมือไปตั้งศูนย์ฝึกคนฝึกนักรบฝึกมืออะไรต่อมีอะไรในอิหร่านได้อย่างไรในอิสราเอลได้อย่างไรฮะ
อิสราเอลเอาบุคคลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์เพื่อเป้าหมายของตน
อ๋อเหรอ
อิสราเอลอยากจะฆ่านักวิทยาศาสตร์อิหร่านอยู่แล้วแต่ว่าการที่จะนำตัวเองเข้าไปถึงอิหร่านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องอาศัยคนกลุ่มนี้ซึ่งเครือข่ายของเขาในประเทศก็มีครับคือในประเทศอิหร่านก็มีเครือข่ายซึ่งแทรกก็คือหลบซ่อน
อืม อืม อืม
แทรกซึมอยู่เหรอคะ
อยู่ใน ร่วมกับประชาชนอื่นๆนะครับ
เอ๊ะชีอะนี่จะไปจับมือกับอิสราเอลไปจับมือกับยิวนี่มันเป็นไปได้อย่างไรฮะ
อืม
ชีอะห์นอกรีตนะครับมันคือชีอะห์ที่ไม่ได้เคร่งครัดในศาสนา
อืม
อืม
เราจะเห็นภาพที่พัทยาชัดอยู่แล้วว่าเป็นชีอะห์นอกรีตชีอะห์ที่ไม่ได้เคร่งครัด
อ๋อที่เขาไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ในศาสนาครับ
อ๋อกินเหล้าเที่ยวผู้หญิง
ไปเที่ยวสถานบันเทิง
เป็นเรื่องที่ผู้หญิงอะไรที่เห็นภาพมันก็ปรากฏให้เห็นชัดอยู่แล้วซึ่งไม่ใช่วิสัยของชีอะห์เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนชีอะห์เท่านั้นเองครับ
อ๋ออ๋อ เอ๊ะมูญาฮิดีนเนี่ยจะเป็นขบวนการที่เชื่อมโยงกับมูจาฮิดีนที่อัฟกานิสถานป่ะฮะ
ไม่ครับคนละกลุ่มกันครับ
อ๋อคนละกลุ่มแต่ว่าเรียกชื่อมุ
อืม
เขาเรียกตัวเองว่ามุญาฮิดีนนะครับ
ฮะ
อืม
แต่ว่าในอิหร่านเรียกพวกเขาว่ามุนาฟิกีน
มูนาสิกีน
มุนาฟิกีนครับหมายถึงผู้กลับกลอกครับ
มูนาสิกีน
ผู้กับกรอก
อ๋อผู้กับกรอก
มูนาซิกีน
แต่ว่าชื่อกระบวนการเขาตั้งไว้เป็นชื่อมุญาฮิดีน
อื
อ๋อแต่ชื่อค่ะ
ม
แต่ว่าอิหร่านใช้ชื่อพวกเขาว่ามุนาฟิกีนก็ใช้ MKO เหมือนกันซึ่งมุนาฟิกีนเนี่ยแปลว่าผู้กลับกลอก
ผู้กับกรอก
อืมค่ะ
ครับผม
ดังนั้นการข่าวของคุณซัยยิดเนี่ยนะฮะคือในสังคมมุสลิมเนี่ยบางทีมันก็ถึงกันนะเพียงแต่พูดได้หรือพูดไม่ได้เท่านั้นเอง
ครับ
MKO
MKO และก็ไม่ได้ถือสัญชาติเดียวครับ
อ๋อเหรอคะมีสัญชาติอะไรอีกคะ
ยังมีพาสปอร์ต ของบุลแกเรียด้วยครับ
อ๋อบุรการเลียด้วยเหรอฮะ
บูลแกเรีย
ครับนะครับแม้แต่หนังสือที่ทางเจ้าหน้าที่ไทยส่งไปให้ทางอิหร่านก็ยืนยันว่าเขามี2พาสปอร์ต
อ๋อ มีสองพาสปอร์ตมีสองเล่มเลยนะฮะ
ครับผมครับผม
อ๋อ ครับครับทีนี้คำถามก็คือว่า กลุ่ม MKO หรือมุญาฮิดีนอิหร่านเนี่ยมันอยู่ในสารบบมันอยู่ในบัญชีเฝ้าระวังในระดับสากลอะไรอย่างไรหรือไม่ทางการไทยทำไม
สหรัฐก็เบื้องต้นก็ประกาศว่าเป็นกระบวนการก่อการร้าย ในสหประชาชาติก็ประกาศว่าเป็นกระบวนการก่อการร้ายแล้วนะครับ
ประกาศแล้ว
นั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มนอกกฎหมายโดยสากลนะ
อ๋อ
มีข้อมูลมีหลักฐานชัดเจนว่าอยู่ใน
ครับ ครับ ผมมีข้อมูลมีหลักฐานครับอันนี้
list เลย
อ๋ออยู่ในแบ็คลิสต์ของสหรัฐอยู่ในแบ็คลิสต์ของสหประชาชาติ
สามารถไปตรวจ และของสหประชาชาติประกาศว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายนอกกฎหมายครับ
นอกกฎชื่อที่ปรากฏอยู่ในแบ็คลิสต์ของสหประชาชาตินี่นานหรือยังคะที่ปรากฏขึ้น
นานแล้วครับหลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
อ๋อค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมหน่วยงานความมั่นคงข่าวกรองของประเทศไทยเนี่ยไม่รู้เรื่องของ MKO เลยเหรอฮะ
เอ็ม
นี่เพิ่งมารู้ตอนที่ผมเปิดให้นี่แหละครับตอนนี้เริ่มที่จะพิจารณากันใหม่แล้วนะครับ
เอ๊ะเป็นไปได้อย่างไรที่ทางการไทยไม่มีข้อมูลเรื่องของ
คือเรารีบเปิดนะครับ
MKO ฮะ
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับคือว่า
อ๋อ
อิสราเอลสหรัฐก็พยายามจะปิดเพื่อต้องการให้ทางการไทยมองว่าถ้าเป็นคนอิหร่านก็คือเป็นพวกที่นิยมรัฐอิหร่านเป็นพวกปฏิวัติทั้งหมดโดยปิด
อืม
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 ข้อมูลนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ครับแล้วก็ที่เข้ามาในเมืองไทยส่วนมากก็จะเป็นบุคคลเหล่านี้นะครับคือถ้าเป็นคนอิหร่านที่นิยมอิหร่านเนี่ย
อืม อืม
น้อยมากครับที่เขาจะไป
โอเค
พัทยานะครับก็จะ
ค่ะ
อืม
มาค้าขายมาติดต่อธุรกิจอะไรของเขาแต่ถ้ามาเที่ยวมากินมาดื่ม
โอเค
ค่ะ
เนี่ย
โอเค
ส่วนมากจะ
ค่ะ
โอเค
นิยมกลุ่มนี้ครับอยู่ในอิสราเอลครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมเอลอาร์ทิสฮุเซนชาวเลบานอนที่ถือพาสปอร์ตของอะไรฮะสวีเดนอะไรเนี่ย
สวีเดนค่ะ
ที่จับตัวกันได้เมื่อเดือนมกราคมเนี่ยแบบพอรู้ข้อมูลไหมว่าอยู่ในกลุ่มไหนอย่างไรฮะ
เชื่อมโยงกับใครยังไง
นี่ครับนี่เป็นพ่อค้าเลยครับเป็นพ่อค้าผมขอเท้าความย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
หลังจากที่อิสราเอลระเบิดนักวิทยาศาสตร์อิหร่านคนสุดท้ายเนี่ย
อืม
ค่ะ
อิสราเอลเกิดความกลัวเป็นอย่างมากว่าจะต้อง
อืม
อืม
ถูกเอาคืนนะครับถูกล้างแค้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องอาศัยรัฐทุกรัฐที่มีอยู่ในโลกนะครับ
อืม
ในการดึงมาปกป้องตัวเอง
ค่ะ
อืม
วิธีการที่จะปกป้องตัวเองก็จะต้องสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ให้แต่ละรัฐเนี่ยมีความเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ใน อันตรายนะครับก็เลยเกิด
โอเค
อ๋อ
เหตุการณ์นี้ขึ้นมาบังเอิญว่าอาติสฮุเซนเนี่ยเขาเป็นชาวเลบานอนก็จริงอยู่แต่เขาอยู่ในสวีเดนเป็น สิบกว่าปีเขาทำการค้าขายไปมาประเทศไทยมานานแล้วนะครับที่ผมเช็คข่าวในสวีเดนเอง
อืม
ค่ะ
ค้าขายครับส่งออกพัดลมไปเลบานอนส่งอะไร
โอเค โอเค
บางสิ่งบางอย่างมานานเขาออกเมืองไทยบ่อยมากแต่
อ๋อแสดงว่าเขาออกเมืองไทยบ่อยแต่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มก่อการร้าย
ไม่เกี่ยวกับ ก่อการ
ไม่อยู่เลยครับเขาเป็นชาวเลบานอนแต่ว่าได้รับ
โอเค โอเค
สัญชาติสวีเดนไปมาเข้าออกเลยทำให้อิสราเอลกลัวว่าอาจจะเป็น
โอเค
หนึ่งในกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ซึ่งหนังสือพิมพ์ในสวีเดนก็ได้ลงข่าวประณามเหตุการณ์นี้ว่าชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเขาในสวีเดนก็ออก
อืม
มารับรองนะครับมีชื่อ
อืม
ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อการ
โอเค
ไม่เกี่ยวข้องหมายถึงว่าทำหากินมาเป็น
ร้ายใดๆเลยใช่ไหมคะ
อืมครับ
อยู่ในสวีเดนมาเป็นสิบปีแล้ว
อืม
ทีนี้พอข่าวนี้มันไปไม่ถึงนะครับก็
ค่ะ
อืม
เลยข่าวระเบิดนี้ก็ตามมาเลย
โอเค
อ๋อค่ะ
สรุปแล้วก็คือคุณสยิดเนี่ยฟันธงว่ากรณีของอาร์ติสฮุเซนเนี่ยเป็นแพะแล้วก็เป็นเหยื่อของการจัดฉากของอิสราเอล
เป็นเหยื่อความจัดฉากของอิสราเอลกับอเมริกาแต่ว่าเมื่อมันไปไม่ถึงเพราะว่าทางการสวีเดนก็ออกมารับรองคุณลองคิดดูนะ
อืม และอเมริ
โอเค
ครับว่า
ค่ะ
โอเค
ประเทศสวีเดนเป็นประเทศตะวันตกการที่เขาจะให้
ครับ ครับ
ค่ะ
สัญชาติกับชาวเลบานอนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องตรวจสอบ อย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ อืม
อืม
รัฐบาลสวีเดนก็ไม่พอใจเพราะการที่บอกไอ้นี่เป็นฮิซบุลลอฮ์แล้วรัฐบาลสวีเดนให้สัญชาติเนี่ยมันถือว่าเท่ากับรัฐบาลสวีเดนผิดพลาดเป็นอย่างมากนั้นในหนังสือพิมพ์ในสวีเดนนี่ก็
อืม อืม
โจมตีไทย
อ๋อมีชี้แจงเรื่องนี้
ใน
โอเค
อืมค่ะ
ครับเรื่องนี้ครับ